กระติกแจ้งปมเลือดแตงโมบนเสื้อให้การไปแล้วพร้อมหลักฐานแซนเผยมีมีดจริงไหม จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาเผยถึงเรื่องพบคราบเลือดแตงโมบนเสื้อคนบนเรือหนึ่งคนบนเรือที่พูดเก่งๆล่าสุดวันที่1มิถุนายนแซนวิสาพัฒน์มาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าให้พี่กระติกพูดเรื่องนี้เองดีกว่าจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้โฟนอินสัมภาษณ์กระติกถึงเรื่องนี้ในรายการว่ามีคราบเลือดแตงโมจริงไหมโดยกระติกกล่าวว่ามีจริงๆคราบนั้นเท่าเข็มหมุดตรวจมาเป็น DNA ของทั้งสองคนเราใส่เสื้อด้วยกันอยู่แล้วชุดนี้เป็นของแตงโมใส่ถ่ายรายการ Club Friday ออกอากาศวันที่ 25 ธันวาคมส่งให้ตำรวจไปหมดแล้วไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่รู้อยู่แล้วเมื่อถามว่าตำรวจเจอ DNA ที่บอกคราบเลือดแตงโมจริงกระติกบอกว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของใครเพราะมีของทั้งสองคนเมื่อถามอีกว่าตำรวจเจอ DNA แตงโมอาจจะมาจากคราบเลือดบนเสื้อกระติกใส่ถูกไหมกระติกกล่าวว่าถูกต้องเพราะเขาใส่มาก่อนหน้านี้เมื่อถามว่าเสื้อที่กระติกใส่เป็นเสื้อตัวเดียวกับที่แตงโมเคยใส่กระติกตอบว่าใช่มีแชทหลักฐานยืนยันยืมเราแลกกันใส่อยู่แล้วแชทหนูกับโมคุยกันว่าชุดที่โมใส่ขายไปยังโมก็บอกว่ายังเลยส่งหลักฐานนี้ไปให้พี่ดูแล้วและหลักฐานเสื้อตัวนั้นแตงโมใส่ในรายการ Club Friday ด้วยหนูโดนสอบเรื่องนี้เหมือนกันส่วนที่นายอัจฉริยะตามหามีดที่ใช้เปิดขวดไวน์บนเรือใช้ทำร้ายแตงโมนั้นแซนกล่าวว่าไม่เห็นมีมีดที่พูดถึงไม่รู้เรื่องมีดเพราะไม่ได้เป็นคนดูแลเรื่องเปิดขวดจ๊อบเป็นคนดูแลเรื่องนี้โดยระหว่างออกอากาศแซนบอกด้วยว่าปอส่งข้อความเข้ามาหาแซนและบอกว่าแชมเปญที่กินกันบนเรือใช้มือเปิดได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ